สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Podcast รักษามะเร็งกับหมอชวลิต วันนี้เราสองคนจะมาพูดคุยเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในมะเร็งเต้านมครับ โดยเฉพาะชนิดที่เรียกว่า Triple Negative Breast Cancer หรือ TNBC
ใช่ค่ะ TNBC เป็นมะเร็งเต้านมที่ไม่เจอตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน และ HER2 ทำให้เราใช้ยาฮอร์โมน หรือยามุ่งเป้าแบบทั่วไปไม่ได้เลยนะคะ
เลยต้องอาศัยเคมีบำบัดเป็นหลักในการรักษา และถ้าเราจะเพิ่มโอกาสหาย การให้ยาก่อนผ่าตัด หรือที่เรียกว่า neoadjuvant therapy ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญเลยครับ
หมออธิบายง่ายๆ ค่ะ การให้ยานำก่อนผ่าตัดคือการให้ยาเช่น เคมีบำบัด หรือภูมิคุ้มกันบำบัด จุดประสงค์คือทำให้ก้อนเล็กลง ผ่าตัดง่ายขึ้น และประเมินได้ด้วยว่ามะเร็งตอบสนองดีไหม แล้วใครบ้างที่ควรได้รับการรักษาแบบนี้ล่ะคะ
ได้แก่ผู้ป่วย TNBC ระยะที่ 2 และ 3 ครับ หรือแม้แต่ระยะที่ 1 ถ้าก้อนอยู่ตำแหน่งที่ผ่าตัดยาก หรืออยากเก็บเต้าไว้ก็พิจารณาได้ครับ
ผลลัพธ์ที่เราหวังไว้คือการได้อัตราการตอบสนองแบบยุบหมด แปลว่าไม่มีเซลล์มะเร็งเหลือเลยตอนผ่าออกมา ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับโอกาสหายขาดค่ะ
แล้วเราจะใช้ยาอะไรบ้าง หลักๆก็คือแอนทราไซคลีนอย่างด็อกเซอรูบิซิน ร่วมกับแท็กเซน เช่นแพคลิแท็กเซลหรือด็อกซี่แท็กเซล และช่วงหลังมีการเพิ่มคาร์โบแพลทินเข้าไป เพื่อเพิ่มอัตราการตอบสนองแบบยุบหมดจากประมาณ 40%เป็น 54%ครับ
และที่หมอชอบมาก คือเรามีภูมิคุ้มกันบำบัดมาเสริม อย่างเช่นเพมโบรลิซูแมบที่ใช้ร่วมกับคีโมก่อนและหลังผ่าตัด จากงานวิจัย Keynote 522 ก็พบว่าช่วยเพิ่มอัตราหายขาดและลดโอกาสกลับมาเป็นซ้ำค่ะ
ใช่ครับ หรือถ้ามีปัญหาหัวใจก็ใช้สูตรที่ไม่มีแอนทราไซคลีนได้ครับ
หมอชอบตรงที่ว่าตอนหลังให้ยาหลังจากผ่าตัดไปแล้ว ถ้าผลยังมีเซลล์มะเร็งเหลืออยู่ เราก็อาจจะให้ยาเสริมอีก เช่น เคปไซทาบีน หรือถ้ามีการกลายพันธุ์ของยีน BRCA ก็ใช้โอลาพาริบได้ค่ะ
สรุปคือ TNBC แม้จะดูดุนะครับ เพราะไม่มีเป้าหมายให้ยิงยาแบบแม่นๆ แต่ถ้าวางแผนดีๆ โดยเฉพาะการเริ่มด้วยการให้ยานำก่อนผ่าตัดก็มีโอกาสหายได้สูงเลยครับ
อย่าลืมนะคะว่ามะเร็งวันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อวาน ถ้าเข้าใจโรคดี วางแผนดีและได้รับการรักษาทันเวลา โอกาสรอดก็สูงมากค่ะ
ใครที่อยากคุยกับหมอเพิ่มเติมนะครับ สามารถมาพบอาจารย์หมอชวลิตได้ที่คลินิกพิเศษ สาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือที่โรงพยาบาลเมดพาร์คและโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube TikTok และ Facebook ในชื่อรักษามะเร็งกับหมอชวลิตด้วยนะคะ เนื้อหาดีๆ แบบนี้จะได้ไม่พลาด
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ